สวัสดีครับมื้อนี้ก็มายามเบ็ดปลาไหลคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อที่สองครับมื้อนี้
ลุง ต่อไปละ
เออ
นี่ครับใส่ไว้ใน
พายบ่ได้เด้น้ำมันเลิก
ปลาขอบๆนี่
ฮะ
ต่อไปพายบ่ได้เลย
เอาคือจิบ่ไม่พายมาติ
ว่า
เอา โอ้ยบ่ไม่พายมามันก็แล้วแล้ว
อันนี้ไม่เรียน
ก็เอาลุง
ฮะ
ไว้หันละไว้หันละ
ได้ติ
ไว้หันละ
เอาละ
เอาไว้หันละ
ไปเฮ็ดแล้ว
ดึงไว้แห้งๆ
เฮ้ยไปไหน
นี่แหละก้อนนี้เออ
ก่อนนี่
จะใส่ส่วนไหน
ว
โอ้ย
ยานไหน
าย
อีเหือมจะโอ้ย
เอาขาลง
เฮ้ย
ขาย้อนลงน้ำ
เฮ้ยนี่ละเนี้ยหลังแรกเลย
อันแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขาย้อนลง
หลังแรกเลย
เออจังสันละ เอามาหอยมีอย่างผู้ใดเอามานี่
เขามาบอกเฮ้ยมีโอกาสเว้ย
ฮะดึงบ่
ดึงดึง
เอาครับหลังแรกครับมาแล้วครับ
เอ้ย อย่างวะเอ้ย
โมแมนแมงพงมา
แมว โอ้ ย ร้อน
อ๋อ
แมงพงมาก็ย่าน
โอ้ ตึงตึงเลย
กันตึมเลยเอาตึงเลยครับหลังแรกครับ
เออลุงติดหมันหลังแรกเลยว่ะ
โอ้ นี่ครับเซียนของแท้ครับหลังแรกก็เอาแล้วครับ แต่เห็นเบ็ดเมื่อทนมาบ่ต่ำกว่าหาโลนะ
ผู้ใด
เจ้าละ
โอ้ย เดี๋ยว
ย่านแต่บ่เห็นเบ็ดว่าซั่นว่าใส่ไว้ ครับหลังแรกก็ดึงแล้วครับ
ดึงแห้งอย่างอยู่อยู่ ดึงแห้ง
ปลาไหลหลายเยอะอยู่นี่
ลุงให้อะไรจ้างไปพูดว่าเอาเรือลงเลย
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
เจอยัง เอาละครับมาแล้วครับ
โอ้ยตัวแรกไงอยู่
มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วมาตัว อู้ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับ อู้ ใส่ได้ใส่ได้ตัวนี้ก็ประมาณ
ลุง ลุงเอาไม้ไปไว้ข้างหน้าบ่
ขีดกว่าเกือบสองขีดครับ
ไว้ให้ลุงเกาะเพราะว่ามันพาย
มามา
จอดครับมาแล้วครับตัวแรกครับ
บ่ได้แล้ว
โอ้ยกระบอกไม่พายลงมาเลยวะ
ตัวแรกแหกมัน
แต่เราไม่พายมากก็โอเคอยู่นี่
อืม หลังต่อไปเลยครับ
บ่ดึงบ่ดึง อืม บ่ดึง อ่าหลังนี้สิ กินหนึ่งคือว่า
อืม ดึงเล่นๆนะ
เงียบหน่อย
ลุงเวียดเบิ่งน้ำบ่เลิกเด้อนี่
เงียบหน่อย
ลุงเวียดลุงเวียด ไม่ยังครับเนี่ย
ขนาดบกแถว ลงเล่นบ่
ยังไม่ทันได้หอดเฟื่อน
หลังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวเขานะ อันนี้ย่างใส่ดีๆโอเค
แล้วก็ลองเบิ่งติล่ะลองย่างติล่ะ
ย่างใส่
<laughs> ตั้งแต่ใหม่ก็ยังมิดใหม่ <laughs> น้ำจานไปเงี้ย
นี่มันหัวอ่อน
มันเป็นไฟเบอร์มันบิดได้
อืม
อันนี้ก็เป็นท่อพัดท่ออันท่อน้ำเขาซื้อไหมกรอบไหม
เออเขามันก็ เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาส
จาก จากเด้ของนันดินใช่ไหมครับ
มี
มีโอกาสดีก็ลุง
ฮะ
มี
เอาละบ่ เออเอาเอานี่แหละจันจันตำตำทีแหละ
เอ้า เป็นไปเป็นไปที่ หน่วยมากจริงๆ เดี๋ยววันนี้
บ่ติด
บ่
โอ้ขาดแล้ว
เกี่ยวไว้ที่
อุ้ยติดพุ่นนะแนมไก่เลยเห็นบ่
อืม
ตึงเลย
ไป
ฮะ
มีโอกาส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีโอกาส
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขาลงมาท่านเอาขึ้น
เห็นบ่ออกเห็นบ่
เห็นหลังอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เอาบ่เห็นลุงลุงคิดว่าได้ใส่
นี่ดิ เห็นดิไว้ใส่ในพุ่นน่ะตึงอยู่พุ่น
เฮ้ยหลังนี่ก็ถึงด้วยนี่
ว้าย
มันตึงแนวไหนมันมันลาก ก่อนลาก
<coughs> เออ ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ย
ฮะ อุตายอุตาย
เอาละไม่เทละ
อุตายอุตาย
ไม่เทละไม่เทละ
เป็นไง
ตึงตึง
เอาละครับมาอีกแล้วครับตึงอีกแล้ว อืมซ่อนกันเลยครับสองหลัง แบบนี้มีรุ่นยาวๆครับแบบนี้
ให้
อุ้ยอย่าเฝ้าไปกู้มา เอามัดไว้ ว้าย
ได้แล้วบ่
เออกู้รถกู้รถ กู้รถกู้รถ กู้เลยกู้เลย เป็นยังไง
ท่านเห็นตัว เยอะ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 ลูกมัน
หึ
ลูกมัน
ลูกปลาไหล
อืม
โอ
ลุง้
ตัวน้อยครับ
เนี่ย ยามหลังนี่นะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ๋อ
เราขอซะ
โอ้ย
เด้อ
โอ้
เป็นยำ
โอ้นี่ครับตัวน้อยบ้างเลยครับ
ลงเนี่ยเป็นนะ
อันนี้อีกหลังหนึ่งทั้งหลังให้น้องออกยาม อันนี้เป็นยังไง
สักหน่อย มวยไงวะ
เป็นไง
ตึงตึงอยู่บ่
ตึง
อย่าดึงแห้งเด้อ เฮ้ยอย่าดึงแห้งเด้อขาดเด้
อู้มาแล้วครับ กำข้อเลยบังเนี่ย
ฮะ
อู้กำข้อเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับอู้ตัวนี้ใหญ่ครับนี่ใส่ได้อู
ใส่ใส่ใส่โซ่เนาะ โอ้้โห
ยอด
แน่นอนจังเลย
เอ้มาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง
กำลังจะอีก
อ่าลุง
เอาครับต่อไปบาทนี้
พยายาม
พยายามเด็ดหมา
นั่นเนาะ อืม
สามตัวแล้วครับ
บ่ดึงไม่ค่อยว่าบ่อยู่
ถ้าดึงแห้งๆนี่ตัวน้อยเนาะ
อืม
เออเป็นอย่างนั้นตัวน้อยแห้งหลายกว่า
แหมงุ้มเต็มรังวิดเลยเนี่ยมันอยู่ขวานั่นตัวนึง
จังว่านั่นห้ามึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวออกไหม
เนี่ย
ฮะ <laughs> อย่ากลัวกอก
อยู่บ่
เอาละครับโอ้หลุดตัวนี้บ่อยู่นี่ บ่ยอมเด้
อืม
ติดไปใกล้ๆเลย นี่ตามไป
โอ้ข้างนอกได้ ได้เน่า
นำไปแล้วครับ เป็นยังไง เป็นไง
ยังยังบ่เห็น อืม เอา
โดนวะ
เป็นจังซี่
ฮะไปยังสันบ่รอดหน้าแต่เก่า
อืม
ลุงมันขึ้นฟังจ้ะ ลุง
เออมันก็ขึ้นลงเทิง
คันขึ้นเทิงตัวใหญ่
โอ้ยเป็นเป็น เป็นเป็น
คันถึงขึ้นเทิงตัวใหญ่ลุง
ตัวเป็นครับ ตัวเป็น แก้เชือกไป
มันลาบ่
เป็นเป็นเป็น ยังบ่ตาย
ตัวเป็นกันยังบ่ตายแล้วเนาะ <laughs> สร้างว่า เป็นเป็นยังบ่ตายวะ
เอาเชือก
ลูกประคอ
อุ้ยดึงผิดข้างซะเนาะ บ่แก้ดีๆ
ขาด
อื้อ ยังขาดแต่เมื่อกี้
การ
<laughs> อยู่ขาดไหน
เริ่มดึงให้
สู้กันวะ
เหมือนกัน
ครับดึงกันแล้วครับ ทั้งฝุ่นก็ดึงทั้งพี่ก็ดึงมา
โอ้เติบหนึ่งอยู่ดิ
ตัวเป็นครับตัวนี้เอาครับมาแล้วครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ my god โอ้ครับตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
ลุงมันมีละมึงนี่
เป็นครับเป็น
นี่
เอ๊ะ
โอ้ยเป็นจิบ่มีอย่างเดียว
โอ้
ไปเข้าไป
เครื่องโล่วันนี้ตัวนี้
ฮะ
เกือบ
เกือบแล้ว
สามขีด
อืมประมาณ
ประมาณสามขีดครับตัวนี้โอ้
เล็กนี้นะ
ยอด โอ้เบ็ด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 มุน เอาใส่ถุงนะทิศเอาถุง เออแกะเก็บเบ็ดเลย
เนี่ย
เอาใส่ถุงนี่ไหมนี่ถุงนี่ไหม
<coughs> ก็กะละมังไหม กะละมังพังไหม
เออ
โอ้ย
เอาเอาถังมาให้ใส่
หลังนี้บ่หนัง
อ๋อ นี่ครับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออจะพยายามแบบนี้
เอออย่าพาไป ตามสเต็ป <laughs> ออกออกพยายามออก
โอ้ย บ่มี
มันมีไปเดินหน้า
บ่มีเบ็ดเลยล่ะเพิ่นเอ้ย
นักแม่นบ่แม่น ยังบงกับเจอยังบง สองตัวกล้าเข้าไป
เอาลุงเวียดไอ้ไอ้ตองหยัดมันเบิ่งดิ
อืม
บ่ได้ย่านดอกมันเลย
บ่ถือกัน
ได้โลแล้วได้โลแล้ว
ครับต่อครับ
เอาเอา เอา
ดึงอีกนะ
ถึงถึง
เอาแล้วครับดึงอีกแล้วครับ
มีหลังเดียวบางนี่
เออก็ว่าหลังนี่แหละหมอคง เป็นมาให้
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นยังไง
อย่าดิ้นเด้อออกเด้อ
แต่ว่าใส่ไว้หลังเดียวนี่บ่
ไม่ออก อืม
อู้ย มองคักๆไหม
ก็เอาหมองจับ
ป้าหญ้าแขนๆเล่น บู๊มีไม้ไว้หลังแรกคือหลังสุดท้ายนี่
ครั้งแรก ดึงเขาหูเลยโอ้หาย
โอ้ย
เด็กงานพอนอ
อ้าวมาอีกแล้วครับนี่ มาอีกแล้ว
อีกก็มาถึงลุง
โอเค ต่อครับ
มีบ่รุ่นละโน่นนี่
ลุง ลุงเอาไม่ไปไพ่บ่
บ่
เอาเกาะมาลุงลุงเกาะ เพราะอันไพ่ไป ลุงเกาะเกาะหยาที่แนว
เดี๋ยวลุงให้มึงยามอีกฟัง แต่ว่าสิหาเห็นไหมบ่คนอาจจะจำอยู่คน
อืม
แต่มันห่างปานนี้มันบ่ใช่เริ่มเริ่มหลังแรกแนมเบิ่งครับ เริ่มต้นด้วยหลังแรกนั่นล่ะ
แล้วก็ไปจบที่หลังสุดท้าย ต้องบ่
แล้วข้างในนี่
ใส่เมียเข้าไปตัว
บ่มีดอก
บ่ที่ลงใส่ทั้งก้อนขนมดำๆน่ะ
ก้อนมันดำอยู่ไส
ที่อยู่แถวนี้นะลุง
มันหมุนไปตั้งพุ่นแล้วเออนี่เด้นี่เด้ก่อนละ
อุ้ย
เตาง้อย ปลาตัว ต้มต้ม
เฮ้ย เต่างอยเลยเหรอ ต้มเต่างอย
ปลาคอ
ปลาควาอู้
เอามา โอ้
มัดเข้าไป
บ่เอาที่ไว้
ยามเบิ่งมันก็บ่ถือว่าปลาเท่าไทย
ไอ้ว่า
เอาออก แม่นบ่ล่ะออกมันคือซ่าแท้ออก
เอามาดิบ่
มันก็เอาไม้ไปให้ลุงตัว โอ้ย
เฮ้ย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 
เออนั่น ไปแล้วครับ เปล่า
ไปพอ
ถึงบ่
ยังลุง
เออยามทั้งข้างให้เด็ดเห็นน้ำแน่นี่เออ
ไม่นานว่ะ
ฮะ
ที่ดึงมันแห้งมันขาดเด้
ครับครั้งแรกเป็นไง
เออมันอยู่ในขี้โพนบ่ดึงแห้งดอก
อ๋อ
แต่ว่าจะดึงมันเด้ขาด
เดี๋ยวนะ โอ้ย
อืม
บ่มี
ได้แต่เบ็ด
บ่หมานนี่ว่า
บ่หมาน
เว้ยลุงมันกิ้วขาดตัวเนี่ย
ขาดบ่
ขาดเลยติ
ขาดเลยเดี๋ยว
โอ้ขาด ขาดกระทิมไปเอาไหม
แสดงว่า
ว่าลุงไม่ได้ใช้เบ็ดเนาะนี่
ครึ่งโล
ใช้เบ็ดที่เสียบเหยื่อได้จั่งใด
เว้ยเบ็ดมันหลุดตัวนี่ลุง
เออ
หลุดเออ
ยังบ่เอาเนาะ
ไม่เดี๋ยวไปหยังมันหลุดแล้วเกมไป
ยักเบ็ดฝีมือบ่มีตัว ว้าย <laughs>
หลังนี่มันแน่
นี่ครับ เอาแท้อย่าว่าบ่แน่
ดึงแห้งบ่
เอ้ยอยากบ่ค่อยแห้งปานใดนะ
ดึง คันบ่หมานลุงยามเองเนี่ย
หลังนี้เป็นหน่อยลุง
ฮะ
หลังนี้เป็น
เป็นหยัง
ตัวหน่อย
ดึงออกมาเลยเดี๋ยวมัน
อืมตกเป็นอ้าวได้ไหมแล้วครับ
ขาดดึงออกมาดึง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 จากนี่ออกมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
เออ
มาพี่เลย
ใส่ถัง
เอื้อ
โอ้
ได้ตัวเป็น นี่ครับ
แล้วนี่
ตัวเป็น ไปต่อครับ
นี่แม่
เอออู้ออกไหม
มันจะใส่เลย
ไปไหมถอยถอยถอย
บ่มีละเบิ่งแล้ว
ติ
โอ้ ขาดเด้
อันนี้บ่มี มีแต่หลังตึงๆมองนี่ละ
มันก็หาแต่ลังตึงๆล่ะ ตัวที่มันดึงแห้งๆจมน้ำน่ะบ่เห็น บ่เท่าหา
โอ้หลังนี่ตึงแฮง
เออ
ฮะ
แก้เสือกก่อนตัวจังนำ
โอ้เบ็ดพวกนี้มันเหมือนมาดิ
เอาลุงมันไต่ถึงของตัวนี้
อืมนั่นละงู งูมันก็ไปจังซั่นตัว
น่ะ
ว้าย
ขึ้นถึงเลย
ไหน
เหี้ยเขียดมันก็ลองมึงเถอะ <laughs> เหี้ยเขียดได้หลังนี่ ตัวใหญ่เติบเด้
ไม่ได้แต่ว่าหามตัวนี้
ไล่แล้ว ปลาไหลมีเกล็ด
คนจังว่าบ่ย้านหยังเพิ่นว่า
อืม
บ่บ่ทันโดนแล้วยายไหมถือค้อนแล่น
เห็นไหม พอตัวไป
ห้ามพลาด
เปลี่ยนออกกำลังนำครับ
ผ่านผ่าน ในพราน
เอามันคือแรงขึ้นถึงจ้ะ
อืมก็ยังว่าของแท้
ฮะ
เป็น
ไงบ่
บ่ค่อยแรงปานใดเด้
ดึงออกจากงานเด้อ
โอ้ เรียบร้อยโอ้ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วเอ้า
ต้องหาตรงยาก
นี่ครับมาอีกแล้วตัวเป็น โอ้
กินได้ทุกเวลา
หลังนี้อีกลุงเอาบ่เสร็จ
เดี๋ยวก็คือคือนะ
กูตัวถือดีปานนี้
ได้มีไหม
เอา
เบ็ดดีกระโดดสื่อน้ำ
เอาบางร้านเนี่ยมาใส่คือว่า
ซุปไปนี่นะ
เออ
คือแล้วเนาะ
สุกสุกสุกไว้เลย
ตรงนี้
เนี่ยปลานิ่นต้ม
ฮะ
ปลานิ่นต้ม
เนี่ยนะ มาแต่ทางไหน
ว้ายไม่เคยรู้เรื่องกับเขาเลย <laughs> อีหลี
บ่ถึงจักกระโตอีหลี
เขานี่สุดยอดเลยมีแต่
ตัวนั้นนิ้วก้อย
หลัก หลักสิบยี่สิบตัวเลย
นิ้วก้อยมั้ย
มันจุกไว้แล้ว
เอาหม้อ
เห็นไหม
อีหลีแหละ
สูตร
ปลาปลานิ่นหาง่ายซ้ำ
ตัวเด้ สูตรตัวบ่
บ่มีสูตรตัวสูตรแท้นี่แล้วเขาใส่กันอยู่
ต้มบ่สุก
ต้มสุกเลยกินคนกินได้เลย
ตักกระดูกไว้ให้มันบัดนี้ลุง
เขาดีคักกว่า นี่
เอานี่ไปใส่ละ นี่บ่มีแล้ว เฮ้ยหลังนี้หลังนี้หลังนี้เฮ้ย หืม ไม่มียา
นี่บ่
เฮ้ยหลังนี้
ถึงวะ
เฮ้ยเอาละครับ เอาละครับพี่น้องครับ <laughs> ตึงแล้วครับตึงแล้ว เออคือละปานนี่
นาที่เป็นตัวเป็นว่าจะเป็นตัวตาย
ว่าหม้องนี้คือสิใส่
ก็จังว่า
ว่า
ว่าใส่อยู่ได้มันแต่บ่เห็น
มันน่าจะจม
นี่มองสิ
เออ ดึงจมหรือเปล่า ได้อยู่นะห้อยหัวเรือพาดอยู่นะ
เขาทางในจังหน่อยเนาะ
อืมใส่อยู่เดะล่ะ เห็นบ่
ว่าท่านได้เห็นเนี่ย มีก็สิมีอยู่ยานนี่
อย่าเฮ็ดแรงหลาย มันสิตาย
นอกมาข้างนอกแล้วเนี่ย
มันเป็นแล้วนะมันดึงออก วันหัวเรือออกบ่ ยามเบ็ดก็เป็นแน่นอนเลย
อืม
หืม
โอเค
อืมละมาแล้วครับ
คันฟังเสียงอีบนี่กูว่าบ่ใหญ่ว่ะ
หืม
อีบมันว่ะ
หืม
อีบ
เสียงอุทานบ่คือกัน
อืมโอเค
เสียงอุทานบ่คือกัน <laughs> เบ็ดหลุดอีก
ว่าแล้ว
มา หลุด
ดึงยันฉันสิก่อมาอีก
หลุดจากเบ็ดโอ้ดึงจนหลุดเนาะมึงเด้อ
ดวง
อืม
ดึงจนดวงเบ็ดหลุด
เอ้า เบ็ดบ่ได้อยู่นี่
เอาทิ่มเลยเบ็ดอยู่พี่
เดี๋ยว เบ็ด
ถึกอีกบ่ ถึกอีกบ่
บ่รู้
สิเบิ่นสองหลัง
สองตัวเด้อหลายลงยืนอยู่ อ่ะไปต่อครับ
ฮัลโหล หลังนี้หลังนี้ละ
มาแล้วครับ
หลังนี้อยู่หม้องไหน
ได้หลายแล้วครับเริ่มตึงละ
หลังนี้อยู่หม้องใดวะติ
อ่า
ตึงกันต่อครับ
อ้าย
สิได้เพิ่มอีกวะ
ยากยาก
เก๊ก็ขึ้นไปตัวนึงแล้ววันนี้
ได้บ่
ไหน
ได้ตัวนึงเนี่ย
เสียงฮ้องอากน่ะ
เออ
ได้แล้วครับเพิ่นว่าติ
<laughs>
ถึงว่าสิได้อวยหัวเข้าให้
มาถึง
อืม ไม่มีกอไผ่ในหน่อไม้
อืม
เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้ง
ไม่มีหน่อไม้ในกอไผ่
ไป
ไปต่อ
ตรงไหนต่อ หือ นี่บ่สุดท้ายแล้วมั้ง
เอาละเช็คกัน หลังนี้สองต้องคืออยู่ลง
ช่องตึงว่ะ
ตึงนี่เด้ลงมาเบิ่ง
เอา จะได้ยืนไทย
ให้มัน
ดีๆ
ให้มันเนี่ย
ไป ไปตึงอยู่ว่ะ ตึงวะ ตึงครับเอา ได้รุ่นครับ
หาย
ได้รุ่นได้รุ่นยังจะแท่งไหน นี่ครับ ออกกำลังตามครับ
เห็นเหรอเออขวามือเขา เนี่ย
มีปลาปะ มีบ่ปลา อ้าวมาแล้วครับมีมีโตอยู่ครับ
อ่า มันพันบักยางหนาเลยเลยเนี่ย
ดึงเอาแต่ตัวปลา
เชือกเขาดึง เบ็ดเนี่ย
ดึงดีๆมันที่บาดมือ
ก็ถือจับ
ถือ
เห็นโตยัง
ดึงดึงเลย
ดึงมาขาด
เห็นโตยัง
มาแล้ว
มันมันหมุนจนหมด
โอเค มาแล้ว
ลุงระวังข้างในมีอีกอันเนี้ย
มีบ่มีเฮ้ยสิบูได้จังได
เอ้ยมาขึ้น
บ่มี
มีเดีย
นี่
เป็นหลังเบ็ดเนี่ย
เข้าไปได้อยู่บ่มันออกหรือเปล่า
บ่ก่อนนี้มันอยู่นี่ค่ะ
เอ๊ะจังได
นี่ครับผลงานครับมื้อนี้โอ้ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ประมาณสามสี่โลครับมื้อนี้
โป้ว่างบ่กันยกโป้ใส่น้ำนี้
นี่ครับ
ตัวนี้ตัวพิเศษ
ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วก่อนครับ
เก่งไปหยัง ตัวนี้ยาเด้ตัวนี้ยาเด้
สวัสดีครับ